โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนัชพรพิทยมงคลสุข ชื่อเล่นน้องเต๋า อายุ 12 ปี
อ้าว
กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสามัคคีบำรุง สำนักงานเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานครค่ะ
เรารู้จักกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
นี่ก็ประกวดชิงช้าสวรรค์ ประถมคอนเทสนะคะ
เหมือนดาราหนัง
ค่ะ
อ๋อ น่ารักมาก
เหมือนนางเอกหนัง
น้อง
น้องเต๋า
ครูบ้านนอก
เต๋า น้องเต๋า
วาสนาสิทธิเวช
น้องเต๋าจำพี่โน้ตได้ไหม
เออ
จำได้ค่ะ
เอ
แล้ววันนี้น้องเต๋าจะมาร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงคิดถึงจริงหรือคะค่ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โทษพี่เอ๋ยนั้นจริงหรือ เปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้ กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า รอรักของเรา เมื่อไรจะมา อย่าลงเมืองกรุง ลืมทุ่งบ้านเรา ให้คิดถึงสาวที่อยู่บ้านนา รูปน้องไม่สวยไม่รวยล้ำ ผิวกายก็ดำเพราะทำนา ไม่เหมือนเมืองฟ้า มีสาวโสภี โทพี่มา กรุงเทพ เที่ยวหางานทำ ตากแดดหน้าดำขยันอย่างนี้ จะวอนคุณพ่อท่านเรียกให้น้อย แหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมี รักจริงคนดี จงรีบมาขอ จะรอถึงวัน
ยังคุณภาพเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห น้องเต๋ามาครั้งนี้โตเป็นสาวขึ้นเลยนะคะ เปรียบเทียบแบบอายุแค่นี้แล้วก็น้องเต๋ามีพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ว่ายังไง ระวังเดี๋ยวจะยานคางไปนิดนึงนะ แล้วก็ ลีลาอาจจะลดน้อยกว่านี้หน่อยนะคะลดน้อยกว่านี้เราจะน่ารักมากกว่านี้เลย
แต่หนูเป็นคนร้องเพลงมีเสน่ห์อาจจะด้วยหน้าตาและก็ ออกเสียงเป็นธรรมชาติมันก็เลยดูมีเสน่ห์ แต่สิ่งที่ต้องซ่อมแซมก็คือเรื่องของพลัง พลังเรายังไม่ดีนะ หนึ่งละไมค์ห่างปากไปนิดหนึ่งอันที่สองแรงเราเลย ยังพลังฐานยังอ่อนอยู่ ต้องไปพัฒนาร่างกาย <laughs> ปรับปรุงให้แข็งแรงนะลูกอย่างอื่นถือว่ามีความพร้อมนะครับ
ถ้าอายุไล่เลี่ยกัน เขาสู้ได้เพียงแต่บางคำที่ พี่ฝนเคยสอนไว้จำได้ไหมคำปิดคำนะฮะคำว่าขอเมื่อกี้ฟังเหมือนคอ มันคอไปเป็นคอควายไป จงรีบมาขอ แค่นั้นเอง จบ
จบ <laughs> ตัดสินเลย
เขา ดีมาก
ค่ะ
ผ่านลูก
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ไม่เจอกันนาน
สามผ่านเลยโชคดีนะค
โชคดีลูก
จังเลย
ะ